เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตประกาศความพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม เอเปก เอส เอ็ม อี ห้าถึงสิบ กันยายนนี้นายณรงค์ วุ่นซิว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวถึงความพร้อมที่จังหวัดภูเก็ตได้รับเลือกให้เป็นสถานที่จัดการประชุม เอเปก เอส เอ็ม อี สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าถือเป็นโอกาสดีที่จังหวัดภูเก็ตจะได้แสดงศักยภาพและความพร้อมในการเปิดบ้านต้อนรับคณะผู้เข้าร่วมประชุมจาก ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกรวมถึงการประกาศความพร้อมด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวหลังจากประสบสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังเป็นการประกาศศักยภาพของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียง โดยจังหวัดภูเก็ตมีจำนวนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สี่หมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ราย มีการจ้างแรงงานรวมกว่า สองแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ราย เป็นการสร้างโอกาสตามกลไกการสร้างเศรษฐกิจเข้มแข็งที่เริ่มจากฐานรากที่แข็งแรงให้กับพื้นที่และประเทศต่อไป วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน